จากเรื่องของหนังสั้นนะครับมากันที่เรื่องของละครกันบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่าใครที่อยู่ด้อมนี้นะฮะจิราณี
อืม
คุณยังจำชื่อด้อมนี้ได้ใช่ไหมนะฮะยังมีสมาชิกชาวด้อมอยู่หรือเปล่านะครับล่าสุดเองเจมส์จิรายุและเบลล่าราณีนะครับเขาออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะครับว่ากำลังจะมีละครคู่กันอีกแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ขวัญยุคนั้นต้องใช้คำว่าคู่ขวัญ
ใช่ค่ะ
นะคู่ขวัญในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจมส์จิรายุแล้วก็เบลล่าราณีนะครับหลังจากที่เคยประกบคู่กันตอนนั้นดังมากๆเรียกว่าเป็นพลุแตกเลยนะฮะในซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุฒิภัทรนะครับตอนนั้นแฟนๆชอบมากแล้วบอกเคมีทั้งสองคือลงตัวสุดๆนะครับซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับประกบคู่กันในปดิวรัดาเรื่องนี้ก็ดังมากเหมือนกันแฟนๆก็ดูกันเยอะนะครับแล้วก็โคจรมาร่วมงานกันอีกนะครับในละครเรื่องกรงกรรมแต่ว่าไม่ได้คู่กันไงนะครับสำหรับกรงกรรมนะครับล่าสุดก็ผ่านมานานหลายปีเหมือนกันนะแฟนๆก็บ่นคิดถึงอยากเห็นทั้งคู่กลับมาแสดงละครคู่กันอีกครั้งนะครับล่าสุดเองทั้งเจมส์จิแล้วก็เบลล่าไปออกอีเวนต์นะครับก็เลยมีการพูดถึงการทำงานร่วมกันกับการหวนมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้งซึ่งเป็นละครเรื่องใหม่ผลงานของผู้จัดพี่คิงสมจริงนะครับเบลล่าแอบ spoil นิดๆด้วยนะว่าอ่านบทมาแล้วนะคะมันเป็นแนวที่ทั้งสองคนยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ค่ะ อืม อุ๊ย
คือมีทั้งความโรแมนติก
อืม
ทั้ง comedy นะฮะเบลล่าบอกเรื่องนี้จะลบภาพความเป็นซ้อเรนูของกรงกรรมออกไปเลยนะฮะไปฟังเสียงของทั้งคู่กันครับ
เดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วนะคะ
คือคือคือเอางี้นะคือผมไม่ได้ยอเลยนะหมายถึงว่าเมื่อกี้ผมก็พูดกับเขา คือ ผมว่าเขาสวยขึ้นตลอดเลยอ่ะ
โอ้ย นี่ก็บอกว่าแบบเจมส์ดูดีขึ้น จริงๆแบบดูดีขึ้นตลอดเลยผลัดกันฉีดเลย ตั้งแต่กงกรรมเนี่ยแหละ แต่ว่าที่ได้เล่นคู่กันก็คือปดิวรัดาค่ะ แล้วก็คือคราวนี้จะได้มาเล่นละครคู่กันอีกแล้วนะคะ เปิดกล้องปีนี้ค่ะของพี่คิงพี่วิทย์กำกับด้วยบทอ่ะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยกันมาก่อนคือพอดีได้อ่านเรื่องย่อแล้วค่ะ ไม่รู้พูดชื่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอก่อนละกันเรื่องอะไร romantic comedy อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
มาดิผมว่าเรื่องราวน่าจะรอภาพ fitting
อ่า
ผมว่าน่าจะ fitting แล้วถ้าเกิดว่าเห็น fitting ก็น่าจะพอ
เดาออกว่าจะเป็นพี่คิงล็อกคิวมานานนะคะ ไม่ โอ้ยไม่พูด <laughs> ไม่แต่ว่าพี่คิงคือตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบไม่เป็นไรตอนไหนก็ได้ตอนที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
คิดถึงเนาะ
อืม
คิดถึงเคมีนี้นะครับยังไงพี่คิงสมจริงครับถ้าเกิดว่ายังขาดตัวร้ายตัวโกงอยู่ข้างๆผมว่างนะฮะ
อุ๊ย <laughs>
ช่วยกันอย่างนี้ได้เลยปะ
ได้ได้ได้แบบนี้ก็ได้
ได้เลยเนาะได้เลยเนาะ
เออ พูดเองจะดูไม่ดีให้น้องพูดดีกว่า <laughs>